ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองยโสธร เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม 2565 ภายใต้การบริหารจัดการ การกำกับดูแลของนายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองยโสธร มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ งานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 4 สิงหาคม 2565 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ตามสาระการเรียนรู้ระดับม.ต้น กลุ่มโซนบดินทร์เดชา และกลุ่มโซนสุพรรณหงส์ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยโสธร กลุ่มโซนบูรพา และกลุ่มโซนศรีวิชัย ณ กศน.ตำบลในเมือง วันที่ 5 สิงหาคม 2565 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ตามสาระการเรียนรู้ระดับม.ปลาย กลุ่มโซนบดินทร์เดชา และกลุ่มโซนสุพรรณหงส์ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยโสธร กลุ่มโซนบูรพา และกลุ่มโซนศรีวิชัย ณ กศน.ตำบลในเมือง วันที่ 6 สิงหาคม 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ICT และการใช้สื่อออนไลน์ ณ พื้นที่ทั้ง 4 กลุ่มโซน วันที่ 8 สิงหาคม 2565 กลุ่มงานปวช จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการอบรม การสร้างเว็บไซต์เพื่อประยุกต์ใช้ในธุรกิจ ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยเทคนิคยโสธร วันที่ 8 สิงหาคม 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการค่ายวิชาการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนการสอบปลายภาค ระดับม.ต้น ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 กลุ่มโซน วันที่ 9 สิงหาคม 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการค่ายวิชาการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนการสอบปลายภาค ระดับม.ปลาย ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 กลุ่มโซน วันที่ 10 สิงหาคม 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการค่ายวิชาการเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาสังคมศึกษาระดับม.ปลาย ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 กลุ่มโซน วันที่ 11 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยบุคลากร และนักศึกษากศน.อำเภอเมืองยโสธร เข้าร่วมแข่งขันกีฬากศน.เกม ครั้งที่ 4 ณ สนามกีฬาอบจ.ยโสธร วันที่ 14 สิงหาคม 2565 กลุ่มงานปวช จัดโครงการอบรม หลักสูตรการใช้องค์ประกอบศิลป์สำหรับงานคอมพิวเตอร์ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ 16 และ 17 สิงหาคม 2565 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ณ ค่ายลูกเสือนีโอ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยคณะกรรมการประจำสนามสอบ ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การดำเนินการจัดสอบ NNET ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร วันที่ 21 สิงหาคม 2565 ดำเนินการทดสอบทางการศึกษานอกระบบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน การสอบ NNET ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนเทศบาล 1 สุขวิทยากรตั้งตรงจิต 15 การศึกษานอกระบบ ประเภทการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 15-18 สิงหาคม 2565 จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ ในพื้นที่ทั้ง 18 ตำบล จำนวน 40 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 320 คน วันที่ 13-19 สิงหาคม 2565 จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ อาชีพระยะสั้นแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ในพื้นที่จำนวน 11 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 132 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 1 สิงหาคม 2565 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการ การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้น และการทบทวนบทเรียน ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร วันที่ 16 สิงหาคม 2565 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร ดำเนินการโครงการขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ภาษาพาสนุก และสำนวนชวนคิด ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร วันที่ 18 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร นิเทศ ตรวจเยี่ยมการดำเนินการปรับภูมิทัศน์ บริเวณรอบอาคารห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร งานบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ในวันเริ่มต้นของสัปดาห์ทุกวันจันทร์ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ดำเนินการประชุมบุคลากร เพื่อทบทวนและวางแผนงานประจำสัปดาห์ทุกวันจันทร์ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ 4 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้ นายกิติพจน์ ยาวโนภาส ครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต อำเภอเมืองยโสธร ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธร วันที่ 8 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้ นางสาวจิรภาสุทธิมาศ ตำแหน่งครูผู้ช่วย และคณะบุคลากร เข้าร่วมประชุมการจัดแข่งขันกีฬากศน.เกมครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร วันที่ 8 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร วันที่ 9 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้นางสาวนิสากร พันธ์พิพัฒน์ ครูกศน.ตำบล ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิด และเป็นคณะกรรมการประกวดคุ้ม กิจกรรมชุมชนบำบัด โครงการดำเนินงาน ชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนายสมชัยบูรณะ นายอำเภอเมืองยโสธร เป็นประธาน ณ ศาลาวัดบ้านผือฮี หมู่ 6 ตำบลนาสมัย อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 10 สิงหาคม 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร จัดประชุมคณะกรรมการตรวจการจ้าง และคณะกรรมการผู้ควบคุมงาน โครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยโสธร โดยมีนายอำเภอคำเขื่อนแก้วเป็นประธาน และท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกคนเข้าร่วมประชุม ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 10 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้ นายกิติพจน์ ยาวโนภาส ครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธร วันที่ 12 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยคณะบุคลากร เข้าร่วมพิธี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ ห้องประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร วันที่ 15 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้นางสาวนิสากร พันธ์พิพัฒน์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอเมืองยโสธร กิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรชั้น 2 วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสสปชต.ไตรมาสที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2565 ในพื้นที่ทั้ง 18 ตำบล นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้ นายนิพันธ์พงษ์จันทรง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ร่วมการประชุมชี้แจง การดำเนินการจัดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ครั้งที่ 1 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 สิงหาคม 2565 ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ รัชดา กรุงเทพมหานคร วันที่ 20 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการดำเนินงาน และร่วมเดินวิ่งการกุศลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอเมืองยโสธร ครั้งที่ 1 ณ ถนนสาธารณะบุ่งน้อยบุ่งใหญ่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 22 สิงหาคม 2565 ว่าที่ร้อยโทจำนงนนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร และคณะกรรมการดำเนินงาน ร่วมต้อนรับสพร.ในการติดตามการก่อสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 26 สิงหาคม 2565 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้บุคลากร รับชมการถ่ายทอดสด การสัมมนาเรื่อง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต. ความสำคัญและบทบาทในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live เพจวุฒิสภา ณ กศน.อำเภอเมืองยโสธร และในพื้นที่ทั้ง 18 ตำบล วันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2565 ดำเนินการโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดความรู้ในองค์กร Knowledge Management KM ณ กศน.อำเภอสิรินธร กศน.อำเภอวารินชำราบ และกศน.อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี กศน.อำเภอเมืองยโสธร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เนื้อหาสาระในวิดีทัศน์ชุดนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อการสร้างความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์อันดี และประโยชน์เพื่อการพัฒนางานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามสมควรในแต่ละกรณีต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ